เฉลยสถานะล่าสุดของเขาผู้รอดชีวิตจากมหาสงครามวาโนะเซนท็อปแมนเวลคิลี่โกรธจัดโจมตีอย่างโหดหุ่นยนต์ยักษ์กระเด็นปลิวไปเลย สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับ คลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดต final แล้วครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1117 ครับ ชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่าโมะครับผมโมะหรือโมอะไรประมาณนี้เลยนะ โดยชื่อตอนเนี่ยมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับคำพูดของดรเวก้าพังเนอร์ชื่อตอนที่จะแบบแปลกๆนิดนึงนะ เริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับอยู่ที่เกาะโจรสลัดฮาจิโนสึครับเราก็จะเห็นปฏิกิริยาของโจรสลัดในเกาะนี้ครับที่มีต่อคำพูดของดรเวก้าพังครับและเราก็จะได้เห็น 3 ตัวละครที่เป็นอดีตศัตรูของลูฟี่ด้วยครับนั่นก็คือดอนคลีกกิงและก็เพลนั่นเองครับตัวละครพวกนี้ผ่าน time skip ไปแล้วเนี่ยก็เรียกว่าดูแล้วโตขึ้นดูแล้วเท่ขึ้นด้วยนะคนในเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึนั้นก็เรียกว่ากำลังคลึกครื้นกันใหญ่เลยครับเมื่อได้ฟังข้อความของเวก้าพังครับบางคนก็บอกครับว่าเฮ้ยการที่น้ำท่วมโลกจากเดิม 200 เมตรเนี่ยแปลว่ามันมีสมบัติหลับไหลอยู่ที่ใต้ทะเลเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมเนี่ยมันมีสมบัติหลับไหลอยู่ทั่วโลกเลยนะโจรสลัดบางคนก็บอกว่าเฮ้ยแกจะไปคิดอย่างนั้นได้ยังไงเราเจ้าโง่มันไม่ได้แปลว่าทั่วทั้งโลกเนี่ยจะเป็นเมืองแห่งทองคำซะหน่อยนะอารมณ์เหมือนกับประมาณว่าน้ำท่วมโลกก็จริงอยู่ครับแล้วก็น่าจะมีสมบัติอยู่ใต้ทะเลก็จริงอยู่ครับแต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีแบบสมบัติใต้ทะเลทุกหนแห่งอะไรกันสักขนาดนั้นนะตามความหมายของพวกโจรสลัดเขาครับโจรสลัดบางคนก็บอกครับว่าน้ำมันท่วมโลกจากเดิม 200 เมตรเนี่ยแล้วถ้าเราอยากจะได้สมบัติเนี่ยเราจะต้องดำน้ำไปจนถึง 200 เมตรเนี่ยมันจะดำไปได้ลึกขนาดนั้นเลยเหรอนะถ้าเราดำน้ำลึกกันไปขนาดนั้นเนี่ยเราอาจจะโดนพวกสัตว์ประหลาดใต้ทะเลเนี่ยจับกินเอาก็ได้นะโจรสลัดบางคนก็บอกครับว่าเฮ้ยมันมีเรือดำน้ำอยู่ไม่ใช่หรือไงเรือที่สามารถดำใต้น้ำได้น่ะแล้วแกจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเล่าแกมีเงินซื้อหรือยังไงโจรสลัดบางคนก็พูดขึ้นมาครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นเพื่อนกับพวกนางเงือกเนี่ยก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะพอพูดถึงนางเงือกก็เนี่ยอยากเจอพวกนางเงือกจังเลยนะอะไรประมาณนั้นครับผมเป็นบทสนทนาของพวกโจรสลัดที่อยู่ในเกาะฮาจิโนสึครับเหตุการณ์ตัดมาที่ทางด้านแกรนไลน์ครับตอนนี้เราจะเห็นกลุ่มของบองบังคริกเก็ตครับผมกับชาวแก๊งโชโจแล้วก็มาชิลานั่นเองครับคริกเก็ตก็พูดแบบมีท่าทีสนใจนะครับว่าเอ้ยเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตอันไกลโพ้นที่นานกว่าเรื่องราวของโนแลนอีกอย่างนั้นเหรอเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะเอ๊ะหรือว่าเราควรจะดำน้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อค้นหาความโรแมนติกที่ยังคงรอเราอยู่ดีล่ะซึ่งทั้งโชโจแล้วก็มาชิลาครับตื่นเต้นดีใจกันใหญ่ครับผมเมื่อได้ฟังเรื่องแบบนี้ครับและภาพเหตุการณ์ก็ตัดมาที่ทางด้านโรงพยาบาลของกองทัพเรือครับมาทางด้านหน่วยซอสกันบ้างครับเราก็จะเห็นหน่วยซอสแบบครบแก๊งเลยนะครับโคบี้เรียกว่าเจ็บหนักพอสมควรนะ ผ้าพันแผลนี่คือแบบเต็มตัวเลยจ้านอนอยู่บนเตียงครับแล้วก็มีคนอยู่ใกล้ๆโคบี้ครับอย่างฮิบาริครับอย่างกรูดอย่างคุจากุครับเฮลเมมโปก็อยู่ใกล้ๆด้วยเช่นกันครับเฮลเมมโปก็บอกครับว่าไอสิ่งที่ดรเวก้าพังพูดเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับวันพีซไหมหรืออะไรแบบนี้ครับส่วนทางด้านฮิบาริเนี่ยบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะไปก่อให้เกิดการกระตุ้นอันแสนจะรุนแรงหลังจากนี้หรือเปล่าทางด้านโคบี้ก็บอกครับว่าโอ้เขาเนี่ยแทบจะเป็นลมแทบจะหมดสติไปเลยครับเพราะว่าสิ่งที่ดรเวก้าพังพูดมาเนี่ยมันมีข้อมูลเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับโคบี้เนี่ยเรียบเรียงแล้วก็จัดระบบความคิดแทบจะไม่ทันเลยครับส่วนทางด้านคุจากุครับเธอบอกครับว่าการฟื้นตัวของกัปตันเนี่ยกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีครับขอให้กัปตันเนี่ยอยู่คนเดียวไปก่อนก็แล้วกันครับโดยกัปตันที่คุจากุบอกนะครับผมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมเอ็กเดรกนั่นเองจ้าเอ็กเดรกหัวหน้าหน่วยซอสครับตอนนี้มีบทบาทนิดหนึ่งครับก็นอนอยู่บนเตียงพักรักษาตัวอยู่คนเดียวครับโดยทางด้านเอ็กเดรกเนี่ยผ้าพันแผลก็พันเต็มตัวเหมือนกันนะ พันตามตัวพันหัวอะไรพวกนี้ครับก็เท่ากับว่าตอนนี้ครับเราได้รับรู้สถานะที่ชัดเจนของเอ็กเด็กแล้วครับเขาเป็นผู้เหลือรอดจากสงครามวาโนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับผมกลับมาพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลของกองทัพเรืออยู่นั่นเองนะทางด้านโคบี้ครับตอนนี้เขาพูดต่อไปครับว่าเหตุการณ์หลังจากนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่บทสรุปที่ร้ายแรงอะไรไหมเนี่ยทางด้านกรูก็บอกครับว่ามันก็อาจจะมีการตอบสนองที่ไม่น่าเชื่อที่เหนือความคาดหมายก็ได้นะทางด้านคุจากุก็บอกครับว่ามันถึงตาพวกเราแล้วหรือเปล่ามันถึงคราวพวกเราแล้วหรือเปล่าที่พวกเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้างต้องเคลื่อนไหวอะไรบ้างตัดมาที่ทางด้านสโมเกอร์บ้างครับสโมเกอร์นี่ก็ขี่รถคู่ใจอยู่ครับและรถคู่ใจของสโมเกอร์นี่คืออย่างเท่ครับผมวิ่งบนน้ำได้ด้วยนะสโมเกอร์มีการติดต่อไปหาทาชิงิครับแล้วก็ถามว่าทาชิงิอยู่ไหนครับโดยทาชิงิก็บอกครับว่าเธอนั้นอยู่ที่โรงพยาบาลครับส่วนด้านข้อความของเวก้าพังยังคงดำเนินต่อไปครับเวก้าพังก็บอกครับว่านี่เป็นข้อมูลบางส่วนที่เวก้าพังรู้ครับถ้าเกิดว่าเวก้าพังพูดอะไรต่อไปจากนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเพียงแค่การคาดเดาของเวก้าพังเป็นเพียงแค่ทฤษฎีของเวก้าพังเท่านั้นนะเราก็จะเห็นปฏิกิริยาของชาวเมืองบางคนนะครับพยายามที่จะตะโกนใส่ทีวีนะครับว่าเอ้ยเวก้าพังช่วยพูดเพิ่มเติมหน่อยสิเกี่ยวกับเรื่องโรเจอร์ว่าโรเจอร์ทิ้งอะไรไว้แต่ประเด็นคือชาวเมืองพวกนี้มันรู้หรือเปล่าว่าตะโกนใส่จอทีวีไปก็ไม่น่าจะได้อะไรขึ้นมานะเพราะว่า เวก้าพังที่อยู่ในจอทีวีมันเป็นข้อความที่เวก้าพังบันทึกไว้ก่อนตายนะเหตุการณ์ตัดมาที่เกาะเอ็กเฮดอีกครั้งหนึ่งครับผมมาอยู่ทางด้านกลุ่มของนามิครับโดยตอนนี้นามิก็เห็นแล้วครับว่า บาเรียนั้นถูกยกเลิกไปแล้วครับทางด้านอุซปเองก็มีการบอกครับว่าเฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยมันเกิดเสียงดังอะไรขึ้นมาครับทำเอาอุซปนี่คือตกใจไปหมดเลยนะทางด้านชอปเปอร์ก็บอกครับว่าเมฆที่มันทำการขยายไปด้านหน้าเนี่ยตอนนี้เมฆเนี่ยมันหยุดขยายแล้วครับผมเมฆหยุดการเคลื่อนไหวไปแล้วครับแต่อุซปก็บอกครับว่าไม่เป็นไรหรอกนะเมฆเนี่ยมันยืดยาวมากพอแล้วนะทางเราเองเนี่ยก็น่าจะเอาเรือลงไปถึงทะเลได้นั่นแหละทางด้านลิลิธครับก็บอกครับว่าในจุดที่จะเอาเรือเทาสั้นซันนี่ลงไปเนี่ยมันมีเรือของศัตรูหลายลำเนี่ยมาลายล้อมกันเต็มไปหมดแล้วครับตอนนี้ครับลูกก็บอกครับว่าเขาเนี่ยเตรียมโคล่าไว้พร้อมแล้วครับพร้อมที่จะออกเดินทางได้ทุกเมื่อเลยล่ะครับตอนนี้ครับนามิก็มีการติดต่อไปหาจินเบนะครับว่าจินเบอยู่ไหนจินเบก็บอกว่าใกล้ถึงแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีปัญหานิดหนึ่งนะพวกเราเนี่ยกำลังไล่ตามสัตว์ประหลาดลึกลับอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งไอสัตว์ประหลาดลึกลับที่ว่าเนี่ยก็คือวีนาซิจูโร่นั่นเองครับ คือจินเบกับโซโลเนี่ยมันกำลังวิ่งไปที่เรือเทาสั้นซันนี่ใช่ไหมครับแต่ว่าวินซิจูโร่ในร่างม้าคือแม่งวิ่งเร็วมากแล้วแม่งก็วิ่งแซงจินเบไปเว้ยมันกำลังพุ่งที่จะไปเล่นงานเรือเทาสั้นซันนี่นั่นเองครับนามิก็มีการบ่นจินเบนะครับว่าเอ๊ะจินเบทำอะไรไปไล่ตามสัตว์ประหลาดทำไมนะรีบมาที่เรือสิจินเบก็บอกว่านามิจ๋าใจเย็นๆนะจ๊ะไอสัตว์ประหลาดที่ว่าเนี่ยมันกำลังมุ่งหน้าไปทางเธอนั่นแหละมันกำลังมุ่งหน้าไปทางเรือเทาสั้นซันนี่และดูจากท่าทีแล้วเนี่ยเจ้านี่เนี่ยฝีมือไม่ธรรมดาแน่ๆเลยและแล้วครับเวียซิจิโร่คือวิ่งโคตรเร็วครับผมแซงจินเบมาแล้วก็พุ่งเข้าไปหาเรือเทาสั้นซันนี่ครับผมกำดาบชักดาบออกมากำลังจะฟันใส่เรือเทาสั้นซันนี่ครับทำเอาทั้งลิลิธอุซปแล้วก็ชอปเปอร์นี่ตกใจเหวอเลยครับจินเบเห็นท่าไม่ดีครับผมต้องรีบปกป้องเรือต้องรีบปกป้องเพื่อนครับจินเบจับโซโลแล้วก็เหวี่ยงไปยังวีนาซิจูโร่ครับทางด้านโซโลใช้วิชา2ดาบลาโชมอนโจมตีใส่วีนาซิจูโร่ครับแต่ว่าวีนาซิจูโร่เนี่ยเหลือบมามองเห็นโซโลก่อนครับแล้วก็เลยทำการเอาดาบเนี่ยมาป้องกันการโจมตีของโซโลเอาไว้ครับซึ่งการปะทะกันครั้งนี้เนี่ยก่อให้เกิดประกายฮาคิสายฟ้าสีดำออกมาด้วยครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับตอนนี้เนี่ยทั้งคู่เมื่อเห็นดาบของอีกฝ่ายครับทั้งคู่ต่างพูดออกมาครับว่าคิเทสึครับผมก็เท่ากับว่าทั้งโซโลและวีนาซิจูโร่นั้นต่างรับรู้ได้นะครับว่าต่างฝ่ายต่างใช้ดาบอาถรรพ์ตระกูลคิเทสึอะไรแบบนั้นนั่นเองนะการปะทะกันของทั้งคู่รุนแรงกันพอสมควรเลยครับทำเอากระเด็นกันไปทั้งคู่นะวีราซิจูโร่ก็กระเด็นถอยหลังไปครับโซโลเองก็กระเด็นถอยหลังมาเหมือนกันครับแต่โซโลนี่คือดีหน่อยนะเพราะว่ามันกระเด็นถอยหลังมามันก็กลับไปยังจุดที่จินเบยืนอยู่เมื่อคู่นี้แหละ จินเบก็เลยทำการคว้าตัวโซโลเอาไว้ครับตอนนี้โซโลตะโกนบอกนามินะครับว่าให้นามิเนี่ยออกเดินทางไปก่อนได้เลยเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะตามขึ้นเรือไปที่หลังรีบออกเดินทางเดี๋ยวนี้เลย ตัดมาที่ทางด้านเรือของเอลบาฟครับตอนนี้เราจะเห็นว่าเรือเอลบาฟเนี่ยโอ้โหเรียกว่าโดนเรือรบของกองทัพเรือลายล้อมกันหลายต่อหลายลำครับแล้วก็มีการปะทะต่อสู้อะไรกันด้วยนะทางด้านบอนนี่ครับมีการตะโกนเรียกหาลูฟี่นะครับว่าไอ้เจ้าหมวกฟางเนี่ยมันอยู่ไหนนะรีบขึ้นเรือมาเร็วๆสิเราจะต้านไม่ไหวอยู่แล้วนะทางด้านพลโทครับที่มีการปะทะกับเรือเอลบาฟเนี่ยก็สั่งการนะครับว่าโอ้ยไกลแค่เรือเพียงแค่ลำเดียวเนี่ยอย่าไปสนใจเรื่องตำนานเลยรีบๆจัดการจมเรือของเอลบาฟได้แล้วทางด้านซันจิครับมีการติดต่อกับลูฟี่ด้วยครับและแล้วครับลูฟี่ก็ตะโกนกลับมานะครับว่าเอาละไปได้เลยออกเดินทางออกเดินทางซันจิก็บอกว่าฮัลโหลลูฟี่มึงจะตะโกนเพื่อ <laughs> มึงจะตะโกนทำไมก้อนแอตลาสนะครับผมพอได้ยินเสียงลูฟี่ครับก็เรียกว่าโล่งใจนะผมที่ลูฟี่เนี่ยยังปลอดภัยอยู่ครับและตอนนี้ครับทางด้าน2คุณลุงคนยักษ์ครับโบลกี้และดอลลี่ครับก็มีการติดต่อกับลูกน้องของเขาอย่างโออีโมแล้วก็กาชีนะครับว่าเอาล่ะพวกเราเนี่ยเตรียมตัวออกเดินทางได้แล้วเหล่าลูกเรือคนยักษ์นี่ก็พอได้ยินเสียงกัปตันก็มีรอยยิ้มดีใจนะครับเนี่ยเราจะได้เตรียมตัวออกเดินทางจากเกาะนี้กันสักทีหนึ่งนะทางด้านทหารเรือครับพอรู้ว่าศัตรูนั้นเนี่ยกำลังจะเตรียมตัวหนีครับก็มีการออกคำสั่งกำชับเลยครับว่าอย่าปล่อยให้ศัตรูหนีไปได้นะไอ้กลุ่มโจรสลัดคนยักษ์พวกนี้เนี่ยมันเป็นแค่ซากฟอสซิลจากเมื่อ100ปีที่แล้วไม่ต้องไปกลัวมันจมเรือมันเลยและตอนนี้ครับเราก็จะเห็นว่ามีพวกคนยักษ์เนี่ยหลายต่อหลายคนปรากฏตัวขึ้นมาครับก็เป็นคนยักษ์ที่เราก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนหน้านี้นะก็เป็นลูกน้องของคุณลุงดอลลี่แล้วก็คุณลุงโบลกี้เนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าเราก็เพิ่งจะเคยเห็นหน้าค่าตาของพวกเขาในตอนนี้นี่แหละครับเราลูกเรือคนยักษ์นั้นก็เรียกว่าคึกกันเต็มที่เหมือนกันครับเรื่องต่อสู้เนี่ยไม่หวั่นไม่เกรงอยู่แล้วครับก็มีการปะทะต่อสู้กับกองทัพเรืออะไรกันไปครับทางด้านพลเรือโทบูกราสที่ขี่สัตว์ทะเลติดอาวุธอยู่เนี่ยเขาก็บังคับให้สัตว์ทะเลติดอาวุธนั้นโจมตีใส่เรือเอลบาฟอย่างหนักหน่วงไปทีหนึ่งครับส่วนทางด้านพลเรือโทดอครับเรียกว่าความสามารถตึงเอาเรื่องนะเธอเนี่ยใช้หมัดฮาคิในการโจมตีใส่คนยักษ์ครับและเป็นการโจมตีที่โหดแล้วก็รุนแรงเอาเรื่องซะด้วยนะภาพตัดมาที่ทางด้านลูฟี่และ2คุณลุงคนยักษ์ครับโดยลูฟี่ก็เหลียวหันไปมองด้านหลังครับลูฟี่ก็เกิดคำถามขึ้นมาครับว่าเอ๊ะไอ้เจ้าหมูป่าเนี่ยทำไมถึงหยุดไล่ตามเราล่ะมันหายไปไหนกันแน่นะภาพตัดมาที่ทางด้าน5ผู้เฒ่า4คนครับซึ่งตอนนี้เนี่ยบรรยากาศบอกเลยครับว่ามีความตึงกันพอสมควรครับทั้งแซเทิร์นเซนต์แชปเพิร์ดจูปิเตอร์เซนต์มาคัสมาเซนต์ท็อปแมนวาลคิรี่ครับอยู่ในร่างปีศาจยักษ์ใหญ่ครับผมแล้วก็จ้องมองมาที่หุ่นยนต์ยักษ์โทนของภาพสีเข้มครับผมให้บรรยากาศแบบตึงเครียดกันพอสมควรครับเพราะว่าห้าผู้เฒ่าเนี่ยอยู่ในบรรยากาศที่แบบโกรธนะครับผมแล้วก็จ้องจะเล่นคุณอยู่นะ อารมณ์ประมาณว่าแกไม่รอดแน่เจ้าหุ่นยนต์ยักษ์นะครับผมนะห้าผู้เฒ่าพอเห็นหุ่นยนต์ยักษ์ครับพวกเขาก็รู้ครับว่าไอ้เจ้าหุ่นยนต์ยักษ์ตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ยักษ์ที่เคยบุกแมรี่จัวเมื่อ 200 ปีก่อนไม่ผิดเพี้ยนแน่ๆและข้อความของเวก้าพังนั้นก็ยังคงเผยแพร่ต่อไปครับเวก้าพังพูดถึงทุกคนที่มีดีอยู่ในชื่อของพวกเขาครับพอพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยเซนท็อปแมนโบคดี้ก็รู้สึกแบบโกรธเกรี้ยวขึ้นมาเลยนะครับว่าเฮ้ยจะบ้าเหรอจะพูดอะไรออกมาว่าหยุดได้แล้วพอแค่นั้นแหละเจ้าด็อกเตอร์เวก้าพังซึ่งในขณะเดียวกันครับในตอนที่ดร.เวก้าพังพูดถึงคนที่มีชื่อดีนะครับภาพเนี่ยก็จะจับให้เห็นถึงเหล่าบุคคลต่างๆครับที่เกี่ยวข้องกับคนตระกูลดีอะไรประมาณนั้นครับมีทั้งดราก้อนครับมีทั้งซาโบครับโดยซาโบเนี่ยก็พูดชื่อเอสพูดชื่อลูฟี่ออกมาครับโคบี้ก็พูดถึงชื่อลูฟี่แล้วก็พูดถึงชื่อกราฟครับภาพจับไปที่ทางด้านหนวดดำด้วยครับแล้วก็รวมถึงเปโปครับเปโปก็มีการพูดถึงชื่อกัปตันของเขาออกมานะและภาพก็ตัดมาที่ทางด้านหุ่นยนต์ยักษ์อีกทีหนึ่งครับเซนท็อปแมนเบคอรี่นั้นทำการโจมตีใส่หุ่นยนต์ยักษ์ครับผมเรียกว่าหุ่นยนต์ยักษ์ตัวแบบใหญ่ๆนะผมกระเด็นเลยทีเดียวเชียวนะ แล้วก็ได้รับความเสียหายไปบางส่วนด้วยครับก็นั่นแหละครับผมเป็นสิ่งที่เราทราบกันดีนะครับว่าพวกห้าผู้เฒ่านั้นต้องเล่นงานหุ่นยนต์ยักษ์ครับเพื่อที่จะทำการตัดการเผยแพร่ภาพของดร.เวก้าพังได้เนี่ยครับแหมพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยพูดมาถึงเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลของตระกูลดีครับห้าผู้เฒ่าเนี่ยก็ต้องรีบทำการจัดการหุ่นยนต์ยักษ์โดยเร็วอยู่แล้วนะเวก้าพังเนี่ยพูดออกมาว่าโมว่าโมอะไรประมาณนั้นครับและแล้วสัญญาณก็ขาดหายไปครับทำให้ผู้คนทั่วโลกที่รอฟังข้อความของเวก้าพังนี่ก็เหวอกันไปตามๆกันครับ <laughs> ยังพูดไม่ได้จบเป็นเรื่องเป็นราวนะผมภาพตัดกันซะอย่างนั้นนะทางด้านมอร์แกนที่รอฟังอยู่เนี่ยก็บอกขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยสัญญาณมันหายไปไหนสัญญาณโดนรบกวนหรือเปล่าและในช่วงท้ายของตอนนี้ครับภาพตัดมาที่ทางด้านยอร์คครับยอร์กนั่งลงกับพื้นครับแล้วก็หัวเราะนะครับฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดมันก็หยุดแล้วสินะและแล้วก็เป็นการจบเรื่องราวตอนนี้แต่เพียงเท่านี้ครับก่อนจากกันไปใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับหรือว่าใครอยากรู้อยากถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะทำการคัดคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ไปใส่ในช่วงถามดีๆตอบกวนๆของคลิปอัปเดตแบบเร่งด่วนในตอนถัดไปนั่นเองนะก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากซื้อหมูเค็มหมูฝอยแล้วก็หมูหวานที่เพจเราขายด้วยนะครับเอาไว้กินเล่นๆเพลินๆระหว่างดูคลิปเรานะจะกินเล่นก็ได้หรือว่าจะกินกับข้าวก็ดีครับผมอร่อยทั้งคู่นะฝากอุดหนุนกันหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA CHANNEL ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ